Here we go.
Money, money, making crap for money, money, and money, money, making crap for money, money, yeah. <laughs> 当他们都在说有钱才能做自我，掉入消费主义陷阱，花钱不思索。被思想的艺术品多得我快数不清，有垃圾点缀的歌我简直都不想听，自卑敏感也会为。
อยากทราบว่าคุณแจ็คนะคะมาเริ่มทำคาร์แคร์ได้ยังไงคะ เริ่มจากอะไร
โอเค เริ่มจากอะไร ก็ถ้าย้อนไปเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วก็ต้องตอบว่าเป็นความชอบ ก็คือผู้ชายส่วนมากก็ชอบเรื่อง รถเรื่องของการแต่งรถดูแลรถล้างรถเช็ดรถอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ผมเองก็มองว่าเป็นโอกาสในการ ทำธุรกิจในการสร้างรายได้ให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นการฝึกฝนประสบการณ์ในการทำธุรกิจให้กับตัวเอง ซึ่งมันเป็นธุรกิจที่ การลงทุนไม่ได้สูง ไม่จำเป็นต้องมีสต็อกอะไรเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ ก็เป็นธุรกิจที่เน้นในเรื่องของการให้บริการการ ดูแลลูกค้าแล้วก็รถของลูกค้า ให้ดีตาม แพ็กเกจหรือว่าโปรแกรมที่ลูกค้าเลือกซื้อครับ ก็เลยมองว่าเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวครับ
ตอนนั้นคุณแจ็คอายุประมาณเท่าไหร่คะในการเริ่มต้นธุรกิจ
ในการเริ่มต้นธุรกิจกุนซือคาร์สปานี้ก็ประมาณอายุ 24-25 ครับ
อืม แล้วตอนนั้นมีเงินทุนประมาณเท่าไหร่คะ
โอเค ตอนนั้นมีเงินทุนประมาณเท่าไหร่ ก็น่าจะประมาณสัก 1.5 ล้านบาท ในการลงทุนนะครับ
อืมมีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างตอนนั้นก็ เราทำจากที่เปล่าๆเลยจากพื้นที่พื้นดินเปล่าๆเริ่มต้นตั้งแต่การ ถมดินการจัดการระบบพื้นฐานรากฐานพื้นฐานต่างๆครับแล้วก็สร้างตัวอาคารขึ้นมาก็ค่อยๆต่อเติมขึ้นมาเรื่อยๆตามระยะเวลาครับ
โอเคค่ะ แล้ว ตอนแรกที่เปิดเป็นกุนซือคาสปาค่ะมีบริการอะไรบ้างคะ
ในช่วงแรกที่เปิดให้บริการมาก็จะมีเพียงแค่บริการด้านการดูแลรักษาความสะอาดของรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานคาร์แคร์ต่างๆแต่ก็ครบวงจรในการดูแลรถตั้งแต่ล้างสีดูดฝุ่นล้างอัดฉีดขัดสี เคลือบสีสปาภายในฟอกเบาะฟอกผมแล้วก็มีบริการ ที่เป็นคาร์ดีเทลลิ่งก็คือการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกที่เป็นบริการแพ็กเกจพรีเมียมบริการแรกๆของทางร้านกุนซือคาร์สปาครับ
ค่ะแล้วถึงตอนนี้มีบริการอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็จะมีบริการเพิ่มเติมเป็นบริการที่ เพิ่มให้ครบวงจรในการทำ คาร์ดีเทลลิ่ง มากขึ้น ซึ่ง ให้เหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้า แล้วก็ทำให้เราดูแลรถของลูกค้าได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นการติดฟิล์มใสกันรอยเพื่อป้องกันริ้วรอยต่างๆนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มกรองแสง เพราะว่ารถ ลูกค้าใช้ระยะเวลาใช้งานมาหลายปีทำให้ฟิล์มกรองแสงเสื่อมคุณภาพก็สามารถเปลี่ยนฟิล์มกรองแสงที่เราได้ แล้วก็มีเรื่องของการดูแลช่วงล่างใต้ท้องรถนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ รถส่วนมากจะเป็นรถกระบะรถ SUV PPV นะครับทำให้เรามองเห็นช่วงล่างได้อย่างง่ายกว่าพวกรถเก๋ง เตี้ยทั่วไปนะครับ ก็จะมีการดูแลช่วงล่างเป็นพิเศษก็คือการพ่นกันสนิมเก็บเสียง แล้วก็พ่นกันสนิมทั่วไปนะครับ ระยะต่อมานะครับ เราก็มีการเพิ่ม ออปชันต่างๆนะครับ เป็นการทำงานที่เราเรียกว่าประดับยนต์นะครับ ก็เป็นการ เสริมออปชันต่างๆของรถให้ ครบวงจรมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นกล้องบันทึกหน้ารถฝาท้ายไฟฟ้า ชุดเครื่องเสียงลำโพงจอ Android แล้วก็จอ กล้องรอบคันอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ
แล้วช่วงแรกถามย้อนกลับไปนะคะว่าช่วงแรกเนี่ย มีลูกค้าไหมคะหรือว่าเงียบไหม
ช่วงแรกก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เพราะว่าทางเรานั้นเน้นเรื่องของการทำการตลาด แล้วก็เรื่องของ คุณภาพ แล้วก็เรื่องของการดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ การทำการตลาดเราก็ให้ความใส่ใจเป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าตอนนั้นเราเป็นร้านเปิดใหม่ ประสบการณ์ยังน้อย ความน่าเชื่อถือน้อย แล้วก็ คนรู้จักน้อย แล้วก็ มี มันเป็นนวัตกรรมหรือเป็น เทคโนโลยีเป็นธุรกิจอะไรใหม่ๆที่ว่าเอามาให้ พ่อแม่พี่น้องชาวต่างจังหวัดชาวสุพรรณบุรีได้ลองใช้บริการกันครับ
แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะที่อยากรู้เลยก็คือจะเป็นอุปสรรคที่หนักที่สุดในช่วงเริ่มต้นมีไหมคะ
อุปสรรคมีกันอยู่แล้วทุกคนครับ จะบอกว่าหนักที่สุดในช่วงเริ่มต้นไหมก็หนักที่สุดแล้วก็ ถ้าหนักที่สุดในช่วงเริ่มต้น ก็คือเปิดมาในช่วงแรกๆแล้วก็เจอกับสถานการณ์โควิด นะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปสรรค ที่ ทุกคนไม่เคยเจอกับ วิกฤตนี้นะครับ แต่ส่วนอุปสรรคที่ ทุกธุรกิจนั้นเจอนะครับ แล้วก็ อยากให้เพื่อนๆที่ทำธุรกิจนะครับ คอยระวังไว้ก็คือเรื่องของการ ทำบัญชีการ คิด เขาเรียกว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายกำไรขาดทุนภาษีอะไรเงี้ยครับก็อยากให้เพื่อนๆที่ทำธุรกิจนะครับทำธุรกิจตามความเป็นจริงตามตัวเลขมากกว่าทำตามใจตัวเองนะครับก็ ฝากร้านกุนซือคาร์สปาเอาไว้ด้วยครับ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณแจ็คมากเลยนะคะที่มา ให้ความรู้นะคะแล้วก็ แชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะให้กับ เพื่อนๆที่สนใจนะคะอยากเริ่มต้นธุรกิจคาร์แคร์นะคะได้ รู้ประสบการณ์เริ่มต้นของคุณแจ็คด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับโอเคครับก็ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีสาระดีๆอะไร เดี๋ยวติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ